อุ้ยลงมายัง
หมุนกลับมา <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ชบาแก้วก็มางานศพนะคะ ก็เลยมาทดสอบนะคะ กล้องที่ว่า
หมุนซ้ายหมุนขวา
หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะ ก็คือเป็นตัวโกบอลค่ะ ก็คือเราถ้าสมมุติว่าเราน่ะไปถ่ายคลิปที่ไหนหรือไลฟ์สดที่ไหน เราสามารถเดินได้นะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องให้ใครมาช่วยเราถือกล้องนะคะ แล้วก็ดูนะคะ เดี๋ยว ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมชบาแก้วไม่ต้องใช้มืออะไรเลย มันก็จะหมุนตามเราไปหมด เราหมุนไปทางไหนมันได้ทั้งหมด90 องศานะคะ ได้ 90 องศา แต่บังเอิญวันเนี้ย ชบาแก้วน่ะ ก็ ทำมาทดลองใช้ แล้วอีกหน่อยก็คือเราจะไปเที่ยว แล้วเราก็ได้เอากล้องตัวนี้ไปนะคะ เราเนี่ยชบาแก้วไม่ได้จับอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นไมค์ไลฟ์สดของชบาแก้ว แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้แค่รีโมท1ตัวที่เขาให้มากับกล้อง แล้วกล้องก็จะสามารถหมุนตามเราได้ เนี่ยค่ะ มันเป็นวิธีหนึ่งที่ว่า กำลังมาในช่วงที่ว่าเราหัดไลฟ์สดนะคะ พี่จิวจ๋า พี่จิวสวัสดีค่ะ ชบาแก้วออกมา
พี่จิวมีของขวัญพี่จิวอ่ะ
งานศพค่ะ ที่วัดกลางคลองแถวบ้านชบาแก้วนะคะ คิดว่าขึ้นมาทำอะไร อ๋อ มาทดลองค่ะพี่ ทดลองโกบอล มันจะเป็นที่ว่าพอเราเดินไปเนี่ย กล้องมันจะตามเรา มันจะหมุนตามเรา มันเป็นวิธีหนึ่งที่เราหาแนวทางการไลฟ์สด หรือว่าไปที่อื่น นะคะ ไปที่อื่นโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้มือถือ ถือกล้องถืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะหมุนตามเรา <laughs> แต่บังเอิญชบาแก้วอ่ะยังไม่ได้แบบว่า ชาร์จแบตมาเต็มที่ เอามาลองก่อน <laughs> น่ารักเชียวน้องสาวพี่ขอบคุณค่ะ จะเป็นการไลฟ์แค่ช่วงสั้นๆนะคะ เพราะว่ามาก็ใกล้แล้วเขาจะฌาปนกิจศพแล้วค่ะ ก็เลยมาทดลองมาไลฟ์มาพูดคุย ให้พี่ๆเพื่อนๆ FC หายคิดถึงค่ะ เห็นลูกชายพี่ชายค่ะพี่มันก็ดีนะคะพี่ ไม่ใช่ไม่ดีดีนะคะ ไหม ได้ยินเสียงชบาแก้วชัดไหมคะพี่จิว เสียงชบาแก้วก็ไม่ได้บังเอิญไม่ได้ใส่ค่ะไม่ได้ใส่ตัวนี้ไม่ได้ใส่ไมค์เพราะว่าตัว Global เนี่ยมันเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธในโทรศัพท์อะค่ะ แต่ถ้าเราใส่ไมค์ตัวเนี้ยมันก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธอีกเนาะ มันก็เลยไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยต้องตะโกนคุยหน่อย รู้ดีๆรู้จักพัฒนาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชาร์จขอบคุณค่ะพี่ภูจ๋าพี่ภูสวัสดีจ้า ว้าว ขอบคุณนะคะ พี่โสพลสวัสดีจ้า
แม่หน่อยป้าบ่าวว่าให้พอได้แล้ว
พี่โสพลสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ไม่เหมือนของพี่เลยใช่ค่ะพี่ ตอนนี้ชบาแก้วก็ขอตัวขอเวลาก่อนนะคะแล้วไว้รอบหน้าหรือว่ามีโอกาสอีกชบาแก้วก็จะขึ้นไลฟ์อีกรออีกนิดนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอลูกชาย เปิดเทอมก่อนเดี๋ยวจะมานั่งคุยเล่นกับพวกพี่ๆเพื่อนๆให้เต็มระบบเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะชบาแก้วขอตัวนะคะบ๊ายบายมาส่งรอยยิ้มความคิดถึงให้กับพี่ๆค่ะบ๊ายบาย ขอลงไลน์นะจ๊ะ ไว้คุยกันจ้าค่ะบ๊ายบายค่ะ กระเป๋าหนู